ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็โคตรหมานอีกแล้วพี่น้อง ได้ปลาหนูไซส์ใหญ่ครับ หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับปลาสวายนะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นพี่น้อง เป็นปลาหนูครับ พี่น้อง เบิ่งกันชัดๆเลยครับ มื้อนี้โคตรหมานพี่น้อง นี่ครับ โอเคเลยครับ นี่ครับ โคตรหมานเลย นะครับ ปลาค้อเยอะพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาจอกครับ ปลานี่ก็มีพี่น้อง จัดหนักพี่น้อง จัดหนักครับมื้อนี้ โคตรหมานเลยครับ ปลาเงี่ยงเนี่ยพี่น้อง ปลามอง <coughs> ปลามองน้อย 3 เซนได้แค่นี้ครับ ไปหากลางคืนบ่มีครับ คือว่าปลาเบ็ดต้องใส่ไว้แต่มื้อวานครับ ใส่ไว้แต่ค่ำวานครับ ปลาเบ็ด แต่ว่ายามยามยามคืนครับ นี่นะพี่น้องครับ ปลาหนู ปลากดดำครับ ปลาเคิ่งก็มีพี่น้องนะครับ จอก กดดำ กดดำสองตัว กดคั่งสองตัวครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาค้อสายโยพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนบ่หลายตัวครับนี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนก็สามสี่ตัวพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ